สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม อยู่กับผมบ่าวแอด channel ครับ มื้อนี้บ่าวแอดสิพาพี่พาน้องมากิน กุ้งสดราดจิ้มครับ บ่แม่นกุ้งแช่น้ำปลาเด้อพี่น้อง ราดจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง แกล้มผักกรอบต้นหอมผักชี บ่ได้มะระครับ มื้อนี้เสียงอาจจะเป็นเสียงแหบแหน่จักหน่อยพี่น้อง เป็นหวัด บ่ค่อยสำบายครับ เอาพี่น้องมาทั้งไกลทั้งไกล ในประเทศกับต่างประเทศครับผม มากินกุ้งราดจิ้มซีฟู้ด กุ้งสดนำบ่าวแอดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อขาวๆพี่น้องมา เอานี่ ตัวแรกก็พี่น้องจุ่ม จุ่ม เนาะ จิ้มครับ ตำมือนะครับ ตำมือเลยพี่น้องเด้อ หวาน หวานสุดๆครับ ผักเยอะ แซ่บครับ เอา สุดท้ายครับ บ่าวก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวมาตลอดครับ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวที่คลิปต่อไปนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายครับ คลิปนี้บ่าวลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ